ฟันผุทำไมต้องเอกซเรย์ เมื่อมาพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพช่องปากหรือตรวจโรคฟันผุ ทำไมจะต้องมีการถ่ายภาพเอกซเรย์ร่วมด้วย ทันตแพทย์จะทำการซักประวัติร่วมกับการตรวจในช่องปาก โดยฟันที่สงสัยว่าผุจะทำการตรวจดังนี้
หนึ่ง การตรวจด้วยตา โดยใช้กระจกช่วยในการตรวจ สอง ตรวจโดยใช้เครื่องมือตรวจฟันหรือ Explorer เขี่ยฟันซี่ที่สงสัย สาม ตรวจโดยใช้ด้ามกระจกเคาะที่ฟัน ในกรณีที่ฟันผุทะลุโพรงประสาทฟัน หากมีรอยโรคปลายราก เคาะแล้วจะมีอาการเจ็บ สี่ ตรวจโดยการคลำ หากมีฟันผุทะลุโพรงประสาทฟันและมีรอยโรคปลายราก คลำแล้วจะมีอาการเจ็บ ห้า ตรวจโดยการเป่าลม เพื่อให้ฟันแห้งและสามารถสังเกตเห็นฟันผุได้ชัดเจนขึ้น
โดยฟันผุที่เกิดขึ้นกับผิวฟันจำแนกออกเป็น สี่ ประเภทดังนี้ หนึ่ง รอยผุที่เกิดที่หลุมและร่องลึกของผิวฟัน สอง เกิดขึ้นบริเวณด้านประชิด สาม บริเวณคอฟันและบริเวณผิวเรียบ และ สี่ บริเวณผิวรากฟัน ซึ่งฟันผุที่เกิดขึ้นบริเวณด้านประชิดของฟัน แบ่งตามระดับความรุนแรงได้ดังนี้ หนึ่ง รอยผุระยะแรกที่เกิดที่ชั้นเคลือบฟัน แต่ไม่เกินครึ่งหนึ่งของความหนาของเคลือบฟัน สอง รอยผุระยะปานกลาง เกิดขึ้นมากกว่าครึ่งหนึ่งของชั้นเคลือบฟัน แต่ไม่ถึงรอยต่อระหว่างผิวเคลือบฟันและเนื้อฟัน สาม ระยะก้าวหน้า เกิดขึ้นตั้งแต่รอยต่อระหว่างผิวเคลือบฟันและเนื้อฟัน ถึงหนึ่งในสามของเนื้อฟัน และ สี่ ระยะรุนแรง เกิดขึ้นมากกว่าครึ่งหนึ่งของเนื้อฟัน และใกล้ถึงโพรงในตัวฟัน ในบางครั้ง การตรวจทางคลินิกอาจไม่เพียงพอต่อการวินิจฉัยโรคฟันผุ จึงจำเป็นจะต้องใช้ภาพรังสีช่วยประกอบการวินิจฉัย
โดยวัตถุประสงค์ของการใช้ภาพรังสีประกอบการวินิจฉัยโรคฟันผุมีดังนี้ หนึ่ง ช่วยตัดสินใจในการวางแผนการรักษา โดยประเมินการลุกลามของรอยฟันผุ ประเมินว่าฟันซี่นี้สามารถที่จะทำการอุดโดยวิธีปกติ ทำการรักษารากฟัน หรือถอนฟัน สอง ช่วยวินิจฉัยรอยผุขนาดเล็กที่เกิดบริเวณด้านประชิด เนื่องจากรอยผุจะตรวจพบได้ยากในทางคลินิก สาม ช่วยประเมินรอยผุที่อาจเกิดขึ้นใหม่ภายใต้วัสดุเดิม ซึ่งไม่สามารถตรวจพบได้ทางคลินิกเช่นกัน สี่ ช่วยประเมินสภาวะสุขอนามัยในช่องปากของผู้ป่วย ในกรณีเรียกผู้ป่วยกลับมาตรวจซ้ำ
โดยการถ่ายภาพรังสีเพื่อประกอบการวินิจฉัยโรคฟันผุ มักมีเทคนิคที่ใช้ สอง วิธี หนึ่ง เทคนิคการถ่ายภาพรังสีรอบปลายราก สอง เทคนิคการถ่ายภาพรังสีแบบกัดปีก โดยเทคนิคที่หนึ่ง เป็นการแสดงภาพฟันทั้งซี่ตั้งแต่ตัวฟันจนถึงกระดูกที่พยุงฟัน เพื่อประเมินรอยแตกในฟัน ดูพยาธิสภาพปลายรากฟัน อวัยวะปริทันต์ และช่วยประเมินรอยฟันผุลุกลามได้อีกด้วยโดยมีวิธีการถ่ายคือ วางแนวแกนของแผ่นรับภาพรังสีให้ขนานกับแนวแกนฟัน โดยใช้อุปกรณ์ช่วยวางตัวรับภาพ และปรับกระบอกรังสีให้แนวรังสีตกตั้งฉากกับแนวแกนฟันและตัวรับภาพรังสี จากภาพรังสีฟันกรามน้อยบนขวาผุที่ด้านประชิด โดยผุทะลุโพรงประสาทฟันดังลูกศรสีแดง และพบเงาที่ปลายรากแสดงถึงการเกิดพยาธิสภาพรอบรากฟันดังลูกศรสีเหลือง ถัดมาฟันกรามน้อยล่างขวา มีผุขนาดใหญ่ด้านประชิดและด้านบดเคี้ยวดังลูกศรสีแดง และทะลุโพรงประสาทฟัน แต่ยังไม่พบการเปลี่ยนแปลงบริเวณปลายรากฟัน
เทคนิคที่ สอง การถ่ายภาพรังสีแบบกัดปีก เป็นการตรวจหารอยผุระยะแรกด้านประชิดของฟัน รวมทั้งรอยผุเพิ่งลุกลามที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ใช้ประเมินขนาดของรอยผุเดิม และช่วยหารอยรั่วของวัสดุอุดของฟัน วิธีถ่าย คือใช้ bitewing tab ติดที่กึ่งกลางฟิล์ม ให้ผู้ป่วยกัดลงมาที่แท็บ จากนั้นปรับกระบอกรังสีให้มุมแนวนอนของรังสีเข้าบริเวณด้านประชิดของฟันที่ต้องการถ่าย และมีมุมแนวนอนประมาณ แปดถึงสิบ องศา ภาพรังสีที่ได้จะเห็นฟันบนและฟันล่างในภาพเดียวกัน โดยภาพนี้แสดงบริเวณฟันหลังขวาจะเห็นเงาดำไม่เกินครึ่งหนึ่งของเคลือบฟันที่ด้านประชิดของฟันกรามน้อยซี่ที่สองและฟันกรามซี่ที่หนึ่ง ต่อมาแสดงบริเวณฟันหลังขวา เห็นเงาดำเกินครึ่งหนึ่งของเคลือบฟันแต่เข้าไม่ถึงเนื้อฟันที่ด้านประชิดของฟันกรามซี่ที่หนึ่งและสอง ภาพถัดไปแสดงถึงเงาดำบริเวณเคลือบฟันจนไปถึงครึ่งหนึ่งของเนื้อฟันบริเวณด้านประชิดของฟันกรามบนซี่ที่สองและฟันกรามล่างซี่ที่หนึ่งดังลูกศรเขียว ภาพสุดท้ายเห็นเงาดำกินบริเวณเนื้อฟันไปมากกว่าครึ่งและเกือบทะลุเข้าโพรงประสาทฟันที่ด้านประชิดของฟันกรามน้ำนมซี่ที่หนึ่งและสอง
ในส่วนของภาพรังสีปริทัศน์ยังมีข้อจำกัดในการวินิจฉัยโรคฟันผุ เนื่องจากเป็นการถ่ายรังสีเป็นบริเวณกว้าง และมีความคมชัดหรือรายละเอียดต่ำกว่าการถ่ายภาพรังสีในช่องปาก จึงไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการวินิจฉัยโรคฟันผุ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณและสวัสดีครับ